มาหน่อยครับลูก หนึ่งฟุตครับยาวหนึ่งฟุตกะไปเลยหนึ่งฟุตอ่าโอเคเจ็บมือป่ะน่ะ อ่าอ่าอ่าโอเคพร้อมหรือยังอ่าพร้อมแล้วไปเลยครับหนึ่งสองสามตีไปเลยครับ พัว โอ้โหแจ๋วไปไกลเลยโอ้โหข้ามแม่น้ำเลยโอ้โหดึงขึ้นมาให้ได้ครับ ดึงเหยื่อขึ้นมาให้ก่อน ขึ้นน้ำไปยังอ้าวกดลงสี่สิบห้าองศานั่นแหละแจ๋วดู action ด้วย ยังไงบ้าง action คันโอ้โหแจ๋วเลย อ่า เอาใหม่เอาใหม่ พอพอพอเปิดหน้ารอกเลย เปิดหน้ารอกอ่าโอเคเล็ง โอ้โหไม่ได้เล็งเลยไปอย่างเดียวเลย นี่ไม่ไม่โอเคอย่างงี้ไม่โอเค เอาใหม่เอาใหม่ แต่ action สวยละหมุนได้ละสวยละโอเคอย่าเก่งนะขาบอกแล้วขานะ น้ำหนักลงขาให้ดีๆโอ้โหพ่อนั่งนั่งอยู่ตรงรังมด มดคันไฟงานเข้าแล้ว ตรงนี้มดคันไฟโอ้โหโอ้โห แจ๋วเลยลูกแจ๋วเลยไป นั่นแหละโอ้โห โอ้โห ทั่วไปข้างหน้านะครับไปทางขวาเรียบร้อย ตีไปทางซ้ายแต่ออกทางขวาครับโอ้โหเจ้าจอร์จ อ่าหมุนครับหมุนมา action กบโอ้โหกบกระโดด กระโดดจึ๊กๆเลย เอาพร้อม พร้อมหรือยัง เปิดหน้ารอกขึ้นมา เล็งก่อนมองสายตามองไปตรงไหนเล็งไปเลยครับเล็งไป พร้อมกดอ่าพร้อมแล้วกดเลยนะหนึ่งสองสามไปโอ้โหไปแล้วครับ แนวโอ้โหยกคันเบ็ดขึ้นมาหมุนเลยครับหมุนเหยื่อเร็วๆ อ่าขึ้นมาแล้วกดลงสี่สิบห้าองศา แจ๋วนั่นแหละนั่นแหละ ดูเหยื่อด้วยดูเหยื่อ action ดู action เหยื่อด้วย โอ้โหแม่งสุดยอดจริงๆลูกพี่ เป็นไงฮะเป็นไงโอเคเปล่า นั่นแหละ
หาหาไปอย่างนี้บอก
หืมไม่ใช่นั่นหมุนเร็วเกินไปแล้วเอาใหม่มาลูกเอาใหม่มาเตรียมพร้อม ขึ้นสายหน้ามา ขึ้นสายหน้ามาเลยอ่าโอเค นั่นแหละพอ เปิดหน้ารอก อ่าดูข้างหน้าหนึ่งฟุตหรือยังหนึ่งฟุตหรือยังโอเคพร้อมเล็งเป้าหมาย พร้อมไปเลย โอ้โห action สุดยอดไหนแล้วโอ้โหข้ามฝั่งเลยสุดยอดไปเลย อ่าดึงเหยื่อขึ้นมาให้ได้ขึ้นเหยื่อขึ้นมาแล้วยังเหยื่อยังไม่ขึ้นมาอ่าโอเคกดลงสี่สิบห้าองศา อ่ากดไว้กดไว้นิ่งๆกดไว้นิ่งๆนั่นแหละแจ๋ว เดี๋ยวใครดูเดี๋ยวไอ้เข่งงับแน่ โอ้โหนี่แม่น้ำยมใสมากเลยนะนี่ ใสมาก อ่าพร้อม ยาวไป ชิวโอ้โหไปไหนครับไปไหนครับโอ้โหรีบเก็บเลยเฟรมเก็บเลยสายแกะสายมันเริ่มพันแล้ว แจ๋ว นั่นแหละโอเคหนึ่งเปิดหน้ารอกก่อนเกี่ยวเล็งเล็งก่อน อ่าเช็คหลังก่อนเช็คหน้าเอาไปข้างหน้าไปพร้อม ไป แถว
ไปแล้ว
นั่นแหละโอเค ดึงขึ้นมาให้ได้เอาเหยื่อขึ้นมาก่อนเหยื่อขึ้นผิวน้ำก่อนโอเคกดลงสี่สิบห้าองศา กดลงไปกดคันเบ็ดลงที่ดี นั่นแหละ เอาโอเคเอาไปอีก ซ้อมทุกวันลูก ซ้อมจนมือด้านเลยเอา เอาพร้อมไป แถว ไปไหนละโอ้โหข้ามแม่น้ำเลยเฟรมโอ้โหสุดยอดไปเลยลูก นี่โอเว่นซีไอพี่เฟรมแล้วเนี่ย โอ้โหแจ๋วนั่นแหละมาแล้วเหยื่อฝีขึ้นผิวน้ำแล้ว โอ้โหกบกระโดดสุดยอด แจ๋ว อ่ะพร้อมยัง ไป เล็งดีๆเล็งข้างหน้าก่อนอ่าเล็งเห็นได้ยัง เช็คสายหลัง สายหลังพร้อมข้างหน้าเล็งมองตรงๆ อ้าว เอาไง โอ้โหตรงมากเลยครับโอ้โหไกลมากเลยครับผม ระยะหนึ่งครับผมหนึ่งเมตรข้างหน้านี่เอง
ทำไมมันไม่น้ำเล็กเล็กหรอ
ฮะ
มันไม่น้ำเล็กเล็ก
มีแม่น้ำเล็กแล้วเหรอเนี่ยปอดท่อ อ่าพร้อมยัง
อืม
อ่าพร้อมแล้วยัง หนึ่งเกียวสองเช็คสายหลังลูกเช็คสายหลังพร้อม อ่าเล็งเป้าหมายข้างหน้า พร้อมเล็งดีๆไป แจ๋วโอ้โหสวย อ่าเอาปลาขึ้นมาเอาเหยื่อขึ้นมาก่อนเอาเหยื่อขึ้นเหยื่ออ่านั่นแหละโอเคขึ้นมาแล้วเอาหมุนเลย นั่นแหละ ไหนนะเหยื่อมองไม่เห็นเหยื่ออยู่ไหนนะโอเค อ่าพร้อมยังหนึ่งเกี่ยว สองล็อกสามเช็คสายหลัง สี่พร้อมเล็งไป แจ๋ว โอ้โหสุดยอดเลย ตีไปข้างหน้าแต่ออกมาข้างๆแม่งสุดยอดจริงๆ <laughs> สายดูสายมันแน่นเปล่าโอ้ข้างนอกข้างล่างข้างบนข้างบนอ้าว หย่อนลงมาหน่อยหย่อนหน่อยปล่อยลงมาหน่อย อ่ากำลังดีอ่าพร้อมมาให้พร้อมยังเช็คสายหลังเช็คสายหน้าพร้อมไป แจ๋วไปไหนละโอ้โหดอกนี้สวย ดึงขึ้นมาเร็ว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 ให้มันขึ้นผิวน้ำไม่ได้เอาโอเคกดลงสี่สิบห้าองศา กดลงจริงกดลงไปอีก อ่าหมุนนั่นอะไรเห็นไหมเห็นไหม action มันจะได้ออกเต็มเต็ม โอ้ยปลาอะไรขึ้นตรงนู้น อืมปลาอะไรไม่รู้ขึ้นตุ๊บตรง
ลองปลาไปด้วยไหม
ฮะ วันนี้วันนี้ถ้าได้ปลานะสงสัยต้องปิดซอยฉลองหรอก
ทำไม
เราก็จัดงานเลี้ยงฉลองนะ ปลาตัวแรกที่คุณโปรวิทโปรวิทได้ อ่าโปรวิทพร้อมลุย โอ้โหเอาเข้ากิ่งไม้ไปแล้วครับเอาเฟรมลอกกิ่งไม้เอาหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆไปทางนั้นถูกแล้วไม่ต้องมาทางนี้ไปทางนู้น นั่นแหละออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วไปออกมาแล้ว นั่นแหละหมุนมาแล้วโอ้โห action สวย จบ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 เลยแจ๋ว อ้าวเกียวเปิดด้านลอกอย่าลืมอ่าโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วไปหนึ่งสองสาม เล็งหรือยังหน้าหลังเช็คพร้อมอ่ามองมองเป้าหมายดีๆ
เชียร์โดนพ่อ
ฮะเสียวโดนพ่อเดี๋ยวพ่อถอยให้พ่อจะถอยไปประมาณสักหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลเมตร อ้าว พร้อมแจ๋ว โอ้โหแม่นโคตรตรงนี้
กับสิบแล้ว
เออเกือบติดอันนั้นนั่นข่ายนะเฟรม ข่ายดักปลานั่นน่ะตรงนั้นน่ะ มันเป็นทุ่นข่ายดักปลานั่นน่ะ
มันใหญ่มันใหญ่กว่าไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันมันขั้นแม่น้ำนั่นน่ะเขาดักข่ายไปน่ะ พร้อมยัง ล็อกเปิดหน้าลอก ลงสายหลังเช็คสายหลังก่อนมองซิเตี่ยวไหมไม่เกี่ยวมองเป้าหมายอ้าวกด โอ้โหอะไรมีจังหวะขยึกขยือขยึกขยือด้วย ปลาขึ้นมายังเหยื่อขึ้นมายังเอากดลงสี่สิบห้าองศา กดจริงๆลูกกดจริงๆ ถ้าเฟรมไม่กดมัน action มันไม่ออกนะ อ่า โอเคพร้อม หนึ่งสองสามอ่าขั้นตอนที่สี่ไป เล็ง เล็ง พร้อมยิงตุ้มไปแล้วครับอยู่ไหนครับ บัวโอ้โหไกลมากระยะสามสามเซน
นี่น้ำมันเล็กอ่ะ
นะฮะน้ำมันเล็กอีกโอ้โหไปตายเถอะน้ำมันเล็ก อ่ะ พอยังพักยัง ยังไม่พักอีกโอ้โห กำลังคันมือเลยว่างั้น เอาไปหนึ่งสองสามแจ๋วฟิว ไปไหนแล้วโอ้โหลูกนี้สวยเฟรมเก็บนะลอกเอาดึงสายขึ้นมาเก็บเหยื่อขึ้นมา ขึ้นมาแล้วกดลงสี่สิบห้าองศากดลงไปจริงๆกดลงไปกดลงไปอ่าหมุนนั่นแหละแจ๋ว อ่าใช่สวยสวยสวย อ้าวฝีมือละแจ๋วละแจ๋วโอเค นะ ไป ไปพิ้วเลยพิ้วเลย เฮือ ไปไปไหนแล้วโอ้โหเอาอีกแล้ว มันทวนลมลูกนี้มันทวนลม